ช่วงนี้ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการฟื้นฟูเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ของหาดใหญ่แล้วก็ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยด้วยนะคะขอพาไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศค่ะเป็นการอนุมัติวงเงินให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะโดยรัฐบาลค่ะอนุมัติงบกลางให้กับอบจ.สงขลานะคะวงเงินห้าร้อยสามสิบล้านบาทในการที่จะฟื้นฟูความเสียหายช่วยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการด้านการเงินเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบภัยพร้อมกับอนุมัติให้แยกบัญชีเป็นบัญชีธุรกรรมนโยบายรัฐเพื่อให้การตรวจสอบและกำกับดูแลสถาบันการเงินเฉพาะกิจดำเนินงานได้อย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพมาตรการช่วยเหลือประกอบด้วยสามส่วนค่ะคือพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยสิบสองเดือนสินเชื่อเยียวยารายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทปลอดดอกเบี้ยสิบสองเดือนสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยปลอดดอกเบี้ยสิบสองเดือนนอกจากนี้นะคะจ่ายเงินค่าปลงศพสำหรับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดสงขลารายละสองล้านบาทวงเงินรวมหนึ่งร้อยสิบล้านบาทพร้อมกับอนุมัติงบกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงเงินห้าร้อยสามสิบล้านบาทให้กับอบจ.สงขลาเพื่อเร่งฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในอำเภอหาดใหญ่